พี่ใหญ่อยู่ดีก็แซงหน้าไปเลยติดอะไรด้านซ้ายฮะ อยู่ดีก็เปิดไฟแซงปืดเลย เตรียมตัวก็ไม่ทัน <laughs> โอ้ อ๋อแซงเพื่อนเพื่อนขับช้าเลยใจร้อนเลยแซงออกขวาเลยพี่ใหญ่ เพื่อนช้าพี่ใหญ่ก็เลยแซงขวามาเลย อ้าวพี่ใหญ่หลบให้ทางแล้วไปได้ พี่ใหญ่แซงเพื่อนเพื่อนขับช้า <laughs> เลยแซงมา